เมื่อก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THE AUN GAME Channel นะฮะก็วันนี้นะครับผมได้ข่าวว่ามีบอสตัวใหม่มานะไม่ใช่บอสตัวใหม่นะเป็นบอสขี้เงียนนะฮะบอสคาริกโซนะครับผมมันมาอยู่ใน map โคโลราโดของเรานะฮะวันนี้ก็เลยว่าจะมาฟาร์มกันสักหน่อยซิพอดีตั้งตู้ไปเรียบร้อยแล้วนะเห็นตู้ไหมฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาปืนที่ตู้นะครับผมแหมถ้ามีคาริกโซมาแบบนี้บ่อยๆนะผมว่านะฮะเซิร์ฟเราเนี่ยคงจะมี snipe เกลื่อนกันน่าดูนะครับผม snipe นี่คงจะต้องหาง่ายมากๆแน่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเตรียมปืนก่อนนะครับผมขออนุญาตไปเอาปืนก่อนนะฮะยังไม่รู้นะครับว่าบอสคาริกโซอยู่ตรงไหนนะฮะคาริกโซอยู่ตรงไหนเนี่ยเรายิงขู่ก่อนหนึ่งนัด เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่โดนยังไงก็ไม่โดนหรอกเยอะๆ เอ้า What the อะไรกันน่ะอยู่ไกลขนาดนี้มันตีโดนด้วยเหรอ เฮ้ยบ้าไปแล้วอะ พระเจ้า เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะเมื่อกี้นี้เราผิดพลาดเล็กน้อยนะครับผมเราเจอผู้รอดชีวิตอยู่ข้างหน้านะฮะ ฮัลโหลนายฮัลโหลดีครับ
อะไรอะไร
เฮ้ยนายมาทำอะไรอะครับ
อะไรอะไร
นายมาล่าบอสเหรอ
ฆ่าบอสได้ไงแม็กหมดฆ่าบอสไม่ตาย
เอาก็ยิงให้ตายดิ
แม็กหมดจะซื้อได้ไง นายลองเข้าไปดู
เฮ้ยนายเข้าไปก่อนนี่นายมีอาวุธเราไม่มีเราตัวเปล่า
เอ้ย
โอ้นายเตรียมปืนมาล่าบอสเหรอเฮ้ยบอสอยู่ไหนอะนายพาเราไปดูบอสหน่อยดิเฮ้ยเราอยากเห็นบอสอะบอสอยู่ไหนอะ
ไปไปไป
แต่ครับท่านผู้ชมครับเขาจะพาเราไปดูบอสนะ กูจะดูซิว่ามึงจะมีปัญญาฆ่าบอสหรือเปล่า
โคตรโหดอะมันตีต้องทีตาย
บอส
มันตีไกลเปล่า
มันตีไกล
ไกลจัดเลย
โหทำไงอะทีเนี้ย เฮ้ยนั่นเหรอบอสอะนั่นใช่บอสเปล่า
ใช่
ล้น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 
ใช่ใช่ใช่
ล้น
เฮ้ยอะไรอะไรไม่ไอ้สัตว์เอ้ย แล้วก็ดูสิครับท่านผู้ชมมันตีไกลขนาดนี้แล้วเราจะเอาปัญญาที่ไหนไปฆ่ามันนะผมอยากรู้เราจะฆ่ามันยังไงนี่แล้วมันโอ้โหมันตีไกลมากๆซึ่งมันเวอร์เกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมไอ้เหี้ยเอาละครับเราจะมาดูคนโง่ตายกันครับ ไปแล้วหนึ่งครับผม ไปแล้วหนึ่งอะไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อยตายสองเลย แล้วมึงดูดิเชี่ยบอสมันอยู่ตั้งข้างในอะแต่มันตีออกมาถึงข้างนอกได้อะไอ้สัสแล้วกูจะฆ่ามันยังไงควายมึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี้ยถ้าสไนบอกแล้วไม่ถึง10 บาทแต่มันเอาจากไอ้บอสตัวนี้ยากขนาดนั้นนะกูไปซื้อเอาดีกว่าไอ้เหี้ยกูจะมาลงทุนฟาร์มมันหาพ่อเหรอเรื่องนี้กูฝากนะทีมงานมึงช่วยดูให้หน่อยคือไอ้สัสกูจะฆ่ามันยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ยอมดิสสักทีมึงดิสไปได้แล้วไอ้สัสมึงจะยืนดูกูหาพ่อมึงเหรอโอ้ยเหี้ยแล้วกูจะฆ่ามันยังไงเนี่ยดูดิโอ้โหกี่ครั้งกี่หนแล้วเล่าที่กูเฝ้ามองมันซึ่งกูเข้าไปฆ่ามันไม่ได้กี่ครั้งกี่หนแล้วที่กูเดินมาจู่ๆกูก็โดนตีตายกี่ครั้งกี่หนแล้วที่กูเติมเซิร์ฟฟาร์มมาแต่กูไม่ได้ฆ่ามันกูเติมมาเพื่ออะไร ไอ้สัตว์เอ้ยแล้ว skill แม่งตีไกลชิบหาย โอ้ ไม่ไหวอ่ะเรายิงมันจากตัวนี้มันตีเราได้เลยอ่ะ
เสียงนายแม่งคุ้นๆว่ะ
เฮ้ยเสียงเราเหมือนใครเสียงเราคุ้นๆเหมือนใคร
อย่างกับเสียงการลินเนี่ย
เสียงกาลินไม่ใช่ไม่ใช่กาลินทำไมมีแต่คนหาว่ากูเป็นกาลินมันเสียงมันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นเลย นี่ เอาไอสัตว์แล้วมึงยิงเหี้ยอะไรเนี่ย ฝากสารนี้ส่งไปถึงไอคนที่สร้างไอ้บอสเหี้ยตัวนี้ กูโคตรเกลียดมึงเลยเหี้ยเมื่อก่อน beginner มันตีเราไม่ตายแต่ทุกวันนี้ beginner มันดันตีเราตายกูอยากรู้ว่าแอดมินมึงทำเหี้ยอะไรไอสัตว์แล้วกูจะฆ่ามันยังไงซึ่งกูอยากจะทำคลิปฆ่ามันแต่สุดท้ายกูต้องมาทำคลิป
โล่นี้
อะไรทำคลิปบอกพวกมึงเนี่ยว่าช่วยกูหน่อยเถอะ ไอสัตว์มึงเอามันมาในแบบเดิมกันแบบเดิมอะที่แบบมันตีเราไม่ตายแล้วคนมาลุมยิงมันอะมีคนมาลุมยิงมันแบบพอตายพวกมันแย่งกันโด้ของแบบนี้กูว่ามันควายสัตว์ เดี๋ยวอันนี้อะไรมันยืนอยู่ข้างนอกขนาดเนี้ยมันตีตายมึงบ้าไปแล้วเหรอไอสัตว์คาลิกโซเมื่อก่อนมันไม่ได้โหดร้ายขนาดนี้นะเว้ยพวกมึงจะมีอะไรของมึงเนี่ยแม่งไอสัตว์ สติปัญญาแม่งไวกว่าบอสแดงอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีใครตีใครตายตายเรียบร้อย เอาไอสัตว์บึ้ม โอ้โห กูเกือบตาย ไอสัตว์โอ้โห โอ้ชีวิตมันทั้งแสนเศร้านะจู่ๆก็ต้องมาตายหลับให้สบายเถอะเดี๋ยวจะสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลไปให้นะ เออช็อตนี้สวยช็อตนี้สวยยิงเลยยิงไปหนึ่งนัดยิงไปหนึ่งนัดเออสวยสวย สวยระเบิดต้มหงายหลังทวนเออ เขาก็ได้จบชีวิตไปแล้วเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครมีวิธีฆ่าบอสคาลิกโซตัวนี้นะฮะก็ช่วยมาเม้นบอกกันด้วยนะครับว่าต้องฆ่ามันยังไงนะฮะ ก่อนอื่นเลยแอดมิน fuck you fuck you แม่งมึงทำเหี้ยอะไรกูฆ่ามันไม่ตายซับ บ๊ายบายฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป ตราก่อนนะทุกคนนะ ไว้โอกาสหน้าเราจะได้เจอกันใหม่ เอาละบ๊ายบาย จังหวะนี้ครับจังหวะนี้เข้ามาแล้วจังหวะนี้